สวัสดีครับ ผมบีนะครับ เพื่อนๆเรียกกันบีตอร์ปิโดนะครับ อดีตวงวิสานะครับ แล้วก็อินสติงนะ วันนี้จะมาแนะนำเบสตัวหนึ่ง หลายๆคนคงเคยเห็น คนเคยเห็นแล้วว่ามันรูปร่างหน้าตาแปลกทีเดียวนะ มันเป็นเบส Spear เบส Spear รุ่น s-2 นะครับ รุ่น s-2 ซึ่งรุ่น s-2 เนี่ยก็มีหลายแบบ จะเป็น s-2 อี s-2 ดับเบิลยู ก็แตกต่างกันที่เนื้อไม้นะครับ วันนี้จะมา review เพราะว่าเราเห็นกันมา ผ่านตามาบ่อยมาก แต่ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง แล้วคราวนี้ผมไปดูใน YouTube เนี่ย ก็ ไม่มีคลิปเสียงดีๆ วันนี้ผมได้มา review เองเลยนะครับ เริ่มกันเลย Spear s-2 มาใน body ที่บึกบึนทีเดียว แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่งานไม้เนี่ยที่ได้เนี่ยไม้สวยทีเดียวนะครับ เป็น frame maple นะครับ รุ่นนี้เป็น frame maple เรื่องไม้ผมออกตัวก่อนผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ข้างหลังนี่ไม่แน่ใจ เป็น rosewood หรือไม่ก็วอลนัทนะ ลองถามตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็ขุมพลังขุมพลังมา สิบแปด โวลต์เลยถ่านสองก้อนนะครับ เท่าที่ดูงานไม้เนี่ยก็ ใช้ได้ทีเดียว สวยทีเดียวนะครับ งานไม้งานประกอบสวยทีเดียว ส่วนงานฮาร์ดแวร์ลูกบ่งลูกบิดก็แน่นหนาทีเดียวนะครับหย่องก็ แข็งแรงทนทานดูดีนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องภายนอกเนี่ย ในราคาหมื่นกลางๆเนี่ยไม่ถึงสองหมื่นเนี่ย ผมว่าผ่าน นะเรื่องคอนี่ก็จัดขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอ่ะแล้ว เรามาดูกันเรื่อง เสียงกันดีกว่า ตัวนี้ ไม่ได้โมอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างเดิมๆมาจากโรงงานนะครับปิกอัพก็เป็นของ Spear เลย preamp ก็เป็นของ Spear ลืมบอกไปเรื่องคอ นะเป็น Next True นะครับ สวยทีเดียว ดู มา ระบบ preamp ของ Spear รุ่น s-2 เนี่ย เอาถ่านออก เอาถ่านออกก็เล่นได้นะครับ มันเป็น Passive Active เลย มาดูทีละปุ่มกันดีกว่า ปุ่มบนเนี่ย ปุ่มนี้นะครับ จะเป็น volume ปุ่มบนจะเป็น volume อันนี้เป็น volume สองชั้น ปุ่มล่างจะเป็นโทน สวิตช์ มีสวิตช์ที่หนึ่งเป็นสวิตช์อ่า passive active นะครับ เปิดปิด active passive อันที่สองปุ่มนี้เป็น balance balance pick up หน้าหลังนะครับ ปุ่มนี้อ่าสวิตช์นี้ mute นะครับ mute เสียง แล้ว ทุ้มกลางแหลมนะครับ ทุกอันมี มีขีดตรงกลางนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไง มาเริ่มที่ passive ก่อนดีกว่า มาฟังเสียง pick up แท้ๆ ไม่ใส่ถ่านก็มีเสียงอ่ะ มาฟังดูเป็นไงนะครับ ก็หลังจากที่ฟังแล้ว น้ำเสียงพิกอัพใช้ได้ทีเดียวทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ขนาดไม่ใส่ถ่านน้ำเสียงทุ้มกลางแหลมยังออกมาครบ แล้วเรามาดู Active กันบ้าง เปิดสวิตช์ Active ตรงนี้นะครับเปิดไป ตอนนี้ปรับทุ้มกลางแหลมไว้ตรงกลางนะ จะเห็นว่า เสียงไม่ได้แตกต่างกับ Passive เลย ตอนนี้ปรับเป็น Passive Active ถ้าเราปรับตรงกลางเนี่ย เสียงมันจะเหมือนกับ Passive เลยไม่ได้ boost ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าเรา boost low ขึ้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลางสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แหลมสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความดังก็จะดังขึ้น เทียบกับ Passive นะ เห็นความแตกต่างแล้วนะครับ ถ้าอยู่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ boost นะมันจะเหมือน Passive แต่พอเพิ่มขึ้นมานิดเดียวแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความหนาความใหญ่ มวลเสียงดังขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้น คราวนี้เรามาฟังลักษณะเสียงต่างๆกันดีกว่าว่ามันไปได้ถึงไหน ตอนนี้ อยู่ตรงกลาง ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดอะไรทั้งสิ้น อยากให้มีเบสเพิ่มมากขึ้น boost สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ คราวนี้เราลอง boost ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เสียงเบสนะครับ จะเห็นว่าไปได้ไกลมากนะใหญ่เบิ่มเลยเรามาดูเสียงกลางนะครับ boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ boost ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเสียงกลางก็ ออกโทนโทนกลาง มันก็ทำให้ชัดขึ้นนะแล้วแล้วก็ boost ได้ได้เยอะทีเดียวมาดูเสียงแหลม เสียงแหลม boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ boost ร้อย ลอง boost ทุกอย่างเพิ่มอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเห็นว่า ใหญ่ขึ้น แรงขึ้นนะคราวนี้ลอง slap ดูนะ slap นะ slap โทนเสียง slap จะเป็นยังไง boost สัก boost เสียงแหลมสัก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าและอันอื่นก็ boost อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเสียงแหลมอีกนิดหนึ่ง ลองดู pick นะครับว่า จาก pick ออกมาจะเป็นยังไงบ้าง เพิ่มทุ้มสักหน่อย ลดแหลมสักนิดหนึ่ง บางคนบอกว่า ชอบเล่นเบสนุ่มๆนะเบสนุ่มๆไม่ไม่กระแทกกระทันมาก ก็ ลดเสียงกลางลงนะลดเสียงกลางลงก็เพิ่ม เพิ่มทุกอย่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราลบเสียงกลาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโลสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ นุ่มนุ่มขึ้นมาเลย อยากใหญ่กว่านี้อีกเพิ่มอีกนะเพิ่มลงขึ้นอีก ตอนนี้เสียงกลาง น้อยไปหน่อยเพิ่มกลางขึ้นนิด โอ้ใหญ่โตโมโหลานมาก มาดูปุ่มโทนดีกว่า ปุ่มโทนให้ character ทั้ง Passive Active ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ ปุ่มโทน เรามาดู Passive ก่อนนะ อันนี้เราหมุนมาสุดนะ แล้วคราวนี้เราลองปิดสุดดู ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะ เพิ่มสุดเลย จะเห็นว่าปุ่มโทนก็ให้ character เสียงที่ชัดเจน ไปได้ไกลนะครับ คราวนี้มาดู ใช้กับเอ่อ Active บ้าง เอาละลองปรับโทนดู ก็เห็นแล้วนะว่าประโยชน์ของ preamp ตัวเนี้ยมันไปได้ กว้าง อยู่ที่เราเลือกนะอยู่ที่เราเลือกผสมระหว่างทุ้มกลางแหลมว่าจะไปแบบไหน ประโยชน์อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้กล่าวถึงคือปุ่มนิ้ว ปุ่มนิ้ว ก็สามารถทำ เทคนิคได้บ้างนิดหน่อย หลายคนบอกว่าอยากได้เสียงแบบเก่าๆทำไงนะครับ ก็แพ้ปิกอัพและเป็น passive ซะ ปรับโทนนิดนึง โอเค ก็วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า เบส Spear เนี่ย มันไปได้ขนาดไหน ถ้าชอบ หนักแน่น ทุ้มนุ่มนวลก็ไปได้ชอบกระแทกกระทันแบบผมเนี่ย สาวผมก็ประมาณนี้ จะเห็นว่ามันไปได้แล้วก็ให้โทนเสียงที่หนักแน่นทีเดียว ก็ ลองดูว่า อาจจะเป็นทางเลือกเบสราคาหมื่น กลางๆให้คุณภาพเสียงประมาณนี้ซึ่งผมว่าคุ้มค่าทีเดียวสำหรับเสียงที่ได้ ลองไปสัมผัสดูนะครับตัวแทนจำหน่ายที่ร้านมิวสิก